ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
นกกับคอพอลงมากอดคงนกเอี้ยง อ่อนเอียเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คงกันคงจะป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน ยิ่งเธอกับฉันอันที่จริงเราก็ไม่รู้ใจกันแล้วทำไมเธอกับฉันคุยกันทุกทีไม่ไป
ฉันก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไร รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆ
ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้มันสักที
เธอยอมตอบตกลงไหม
จะให้ดีเธอตอบตกลงมา
จะให้ดีเธอยอมตอบตกลงไหม
จากรักลมพามาหาพี่ จากใจหนึ่งเดียวดวงนี้ คิดถึงพี่ตลอดเวลา กายไกลใจชิดแนบสนิทแน่นแฟนจ้า เมื่อยามที่อยู่ไกล ตา รู้ไหม ห่วงหา ฝากเสียงเพลงซึ้งมาถึงพี่ ไม่เคยลืมแม้นาที รังเรานี้ครวญคร่ำคำวอน จงเชื่อใจน้องไม่มีสองรักแท้แน่นอนฝากใจไปอยู่ใต้หมอนให้พี่กอดนอน แทนสายมีป้ายเขียนไว้ที่เดียวที่นี่ เพราะโดนย่ำยีถูกชายขยี้รังแก รับรอง ว่าถ้าคำว่ารักแท้ เจ็บช้ำระกำย่ำแย่ เป็นแผลร้าวรานดวงใจ ป้ายเขียนเอาไว้ใครก็อ่านออกแม้ใครคิดหลอกเชิญออกไปให้ไกล บ้านนี้ต้อนรับ เฉพาะคนที่จริงใจ ช่วยมารักษาแผลให้ใครก็ได้ที่รักฉันจริ
สวัสดีค่ะ เอิ้นขวัญวรัญญาเองนะคะ โอ้โห วันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่มีโอกาสได้มารายการกิ๊กดูนะคะ โอ้โห นี่นั่งขำจนแบบว่าไส้จะขาดเลยทีเดียวนะคะ สนุกสนานมากๆ แล้วก็พี่ๆ น่ารักกันทุกคนเลย แล้วก็รวมถึงนะคะ ผู้เข้าแข่งขันนะคะ ที่มาประกวดเงาเสียงของเอิ้นขวัญนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยที่มาร่วม รายการดีๆ แบบนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ว่าใครจะได้เป็นเงาเสียงของเอิ้นขวัญ แล้วก็รายการจะสนุกสนานเฮฮาขนาดไหนต้องติดตามคืนนี้นะคะ ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำที่เขียนเรียงความตอนอยู่ม.3และหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่ที่เราบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐอีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังให้หนูยังเขียนว่าเสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกไม่อายนะครูอยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างที่หนู อยากเป็นแฟนอาย นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ เมื่อเหงาก็เจอ มาพร่ำมาเพ้อแล้วเธอ ก็หายบินมาไต่มาตอมเด็ดดอกแล้วลาแล้วไป ผีเสื้อทำจากดอกไม้ เหมือนที่เธอ ทำกับฉัน ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไป ก็ทรมานอยากหายไปจากตรงนี้ แต่ถูกความคิดถึงทับทาง ปากแข็งได้ไม่นาน ก็ไม่ไหว ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ทำใจ อ่อน จึงไม่อาจทนคิดความเหงาจากหัวใจ อยู่ให้เขามาก่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธัญสินีพลประหลัดค่ะ ชื่อเล่นชื่อขวัญนะคะ ตอนนี้ขวัญทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะคะ อยู่ในกรุงเทพค่ะ แต่ว่ามีเวลาว่าง ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีงานที่บ้านก็จะกลับไปร้องเพลงที่บ้านเหมือนกันที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สำหรับวันนี้มาประกวดร้องเพลงในเงาเสียงของเอิ้นขวัญวรัญญานะคะ ซึ่งมาประกวดครั้งนี้ก็เพราะว่าหนึ่งเลยเราประทับใจแล้วก็ชื่นชอบเอิ้นขวัญมาก และที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราร้องเพลงตามงานหรือ อัดคลิปวิดีโอของเราลงใน Facebook ใน YouTube ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเราเหมือนเอิ้นขวัญนะอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้รายการกิ๊กดูมีการจัด ประกวดเงาเสียงของเอิ้นขวัญก็เลยลองสมัครเข้ามา ซึ่ง มั่นใจมากว่าเราเหมือนเอิ้นขวัญมากแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุวิสาเจริญสุขค่ะ ชื่อเล่นผักโขมค่ะ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธค่ะ แผนกไตเทียมค่ะ วันนี้มารายการกิ๊กดูสงครามเพลงค่ะ ในช่วงประชันเงาเสียงของเอิ้นขวัญวรัญญาค่ะ ชื่นชอบเอิ้นขวัญวรัญญานี้มานานตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้ว ตั้งแต่บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายแล้วค่ะ แล้วก็ติดตามผลงานเพลงของเอิ้นขวัญมาเรื่อยๆ เริ่มจากการฟังก่อนค่ะ จากนั้นจากการฟังแล้วก็เริ่มฝึกร้องของเอิ้นขวัญ จากนั้นได้มีโอกาสได้ไปร้องตามงานต่างๆ ตามเทศกาลต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาเพลงของเอิ้นขวัญวรัญญามาร้อง แล้วทีนี้ แขกหรือผู้ฟังก็ฟังแล้วบอกว่าเหมือนค่ะ จากนั้นจากการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ก็เลย พยายามฝึกร้องมาเรื่อยๆ จนได้มาร้องในร้านอาหารค่ะ หลังจากที่รับจ็อบทำงานหลังจากทำงานประจำก็ได้มีโอกาสได้เอาเพลงของเอิ้นขวัญมาร้อง จากนั้นแขกก็ว่าเหมือนค่ะ ก็เลย คิดได้หรอคะว่าเราอ่ะเป็นเงาเสียงของเอิ้นขวัญจริงๆแล้วอะค่ะ ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพรชนกไตรวงตุ้มนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องหญิงค่ะ วันนี้หญิงมาเป็นเงาเสียงพี่เอิ้นขวัญวรัญญานะคะ ค่ะ ที่หญิงมาเป็นเงาเสียงพี่เอิ้นขวัญวันนี้นะคะ ก็คือหญิงเนี่ยชอบอัดคลิป cover เพลงพี่เอิ้นขวัญลง YouTube ค่ะ แล้วทีนี้เพื่อนๆหลายๆคนค่ะ ก็บอกว่าเสียงหนูเหมือนกับพี่เอิ้นขวัญนะคะ หนูก็เลยลองมารายการนี้ดูค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้ลูกหลานได้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หมามุ้ยนิพาพรนะคะ คือหมามุ้ยเป็นศิลปินค่าย A Play Music นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ออกซิงเกิลไปแล้ว2ซิงเกิลด้วยกันนะคะ ก็มีความชื่นชอบพี่เอิ้นขวัญนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ประทับใจเลยสำหรับในการที่มาวันนี้คือหมามุ้ยเนี่ยเริ่มเป็นศิลปินก็คือจากการที่นำเพลงของพี่เอิ้นขวัญเนี่ยนะคะ ลง YouTube แล้วก็ Facebook ของตัวเอง แล้วคราวนี้ก็เกิดมีผู้ใหญ่มาแบบว่าสนใจในน้ำเสียงของหมามุ้ยนะคะ แล้วก็ได้ ไปบันทึกเสียงแล้วก็ไปลองหลายๆอย่างนะคะ จนมาเป็นหมามุ้ยทุกวันนี้ แล้วก็เป็นเพลงของเตงแล้วก็เป็นสไตล์ของเตงในทุกวันนี้นะคะ แต่ว่ามีจุดเริ่มต้นแล้วก็ไอดอลก็คือพี่เอิ้นขวัญนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ มาหาไอดอลทั้งทีก็แน่นอนค่ะตำแหน่งแชมป์จะเอาให้ได้เลยค่ะ สู้ๆแน่นอน
ใจแบบไม่ไหวแล้วไม่กูไม่ไหวแล้วกูจะตาย
มาสเตอร์โคลัมเบีย
รอด เขาแต่งหน้าเข้มไง
รอดหน้ากูสวยเถอะ เฉลย ตรงไหน เสาพี่ยามเหรอ จอไปเอาเสื้อพี่ยามให้หน่อยดิเสื้อโตโยต้า ใส่ไปขายให้ลูกค้าเลย
แต่ชุดนี้
เดี๋ยวเช้ากิน ที่ไหนดีวะ
กล้าบอกครู แต่น้องกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างเป็นหนู อยากเป็นแฟนอาย
ถ้ามึงไม่พูดดีกูจะฆ่าพ่อฆ่าแม่
ยิ้มอยู่เดี๋ยวยิ้มอยู่พ่อแม่กูตายแล้ว ฆ่าเมื่อเช้านี่เอง จะไปอยู่กับพ่อแม่กูวะล่ะ
ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช้ำใจ ไม่ออก จึงไม่อาจท้อ ทิ้งความเหงาจากหัวใจ อยู่ให้เขามาต่อ ยอมให้เขาทิ้งไปใช่สิที่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ก็คนกำลัง น้อยใจ ไม่อยากพูดกับใครในตอนนี้ นอนให้ความเงียบเยียวยาปรึกษากับความเจ็บอีกที แผลช้ำที่เธอยังมียังไม่เจอ วิธีเคลียร์ใจ
ค่ะและก็ได้ผู้ชนะการประกวดเงาเสียงของเอิ้นขวัญแล้วนะคะยืนอยู่ตรงนี้เลยน้องผักโขมนะคะโอ้โหร้องเพลงเก่งมากคือในใจเอิ้นขวัญมีความรู้สึกว่าเขินๆน้องนะ <laughs> น้องร้องเพลงแบบว่าเสียงเพราะมากแล้วก็เสียงใกล้เคียงกับเอิ้นขวัญมากที่สุดเลยวันนี้ก็ขอบคุณด้วยที่มาร่วมประกวดนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องตลอดไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามผลงานเพลงของพี่เอิ้นขวัญแล้วก็จะติดตามผลงานของพี่เอิ้นขวัญค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ไปและเมื่อไรจะพูดดีๆมันเหมือนกับเพราะมันเหมือนกับสองฟากน่ะเป็นถิ่นไทยถิ่นมันเหมือนกับเราแหย่มเข้าไปอ่ะแต่แหย่มปั๊บแหย่มแหย่มแหย่มเข้าไปเอ้ยแล้วเราต้องรีบกลับมาอยู่ในถิ่นของเรา ของเขาก็เหมือนกันเขาเข้ามาแหย่มเราเขาก็ต้องกลับไป ลักษณะเดียวกันแต่สุดท้ายแล้วเราก็รักกัน เข้ามาปั๊บ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนเลือกทุกที แม่จะหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยอาเกาอยู่อย่างนี้
ตัวเยี่ยมตี
ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนาน เพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
ถ้าคบกับใครแล้วดีโกตารักจะมีความสุขคบแล้วไม่เป็นทุกข์ก็จะงนเลิกทำไมที่เจอมาแต่ละเคสเป็นประเภทแบบคบโคได้แอบกินลับหลังอยู่ได้หาเศษหาเลยไม่เคยพอ
เสียเวลามากๆอยากพอแล้วอยากพักบ้างเหมือนทะเลาะแท็กซี่ลงกลางทางไม่ไปต่ออยู่กับเพื่อนกับฝูงนี่เงินทองเราก็มีไม่เห็นต้องงอ
ประชดประชัน
แค่ผู้ชายกะโหลกกะลาไม่ใช่ป้าไม่ใช่พ่อไม่งอให้เปลืองน้ำลาย
ครับนะ
ของทุ่มหัวหรือใหญ่เท่าหั
วไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองท่วมหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้
มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองท่วมหัวและไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้
มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองท่วมหัวและไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ใบเฟิร์นค่ะ
รวงข้าวค่ะ
หญิงค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกที่พวกเรามาแข่งขันรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงค่ะ ก็มาพบกับจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับพวกเราชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยค่ะ สุราษฎร์ธานีสู้
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ออมค่ะ
ท็อปครับ
แอมค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็มาแข่งขันในรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงนะคะ วันนี้เจอกับสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็ขอให้ชาวเพชรบูรณ์ทุกคนนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้พวกเราด้วยนะคะ เพชรบูรณ์สู้